การเปิดตัว Ranger Raptor ในเจเนอเรชันแรก ได้สร้างความแปลกใจให้กับหลายฝ่าย ว่า Ford กำลังคิดอะไรอยู่ เพราะรถกระบะสมรรถนะสูงขนาดกลาง อาจจะเป็นอะไรที่เกินความจำเป็น และไม่ตรงกับความต้องการของตลาดส่วนใหญ่ ที่เน้นการใช้งานเป็นหลัก ในราคาที่ไม่สูงมาก เรียกว่า Ford แหกกฎทางธุรกิจและการตลาดที่เคยเป็นมาโดยตลอด ซึ่งในขณะนั้นผู้บริหารของ Ford เองก็ไม่ได้คาดหวังในเรื่องยอดขาย แต่เชื่อว่ารถกระบะรุ่นนี้จะช่วยยกระดับภาพลักษณ์ของ Ranger ทั้ง line-up ให้สูงขึ้นไปอีกระดับ ซึ่งในตอนนี้ก็ได้พิสูจน์แล้วว่า Ford ตัดสินใจไม่ผิด และดูเหมือนว่า Ford จะให้ความสำคัญกับ All New Ranger Raptor Generation ที่ 2 มากขึ้นไปอีก ก่อนหน้านี้หลายคนน่าจะทราบกันดีว่า Ford ได้ลงนามเป็นพันธมิตรกับ Volkswagen ในการพัฒนาและผลิตรถกระบะรุ่น Amarok Generation ใหม่ ที่จะใช้แพลตฟอร์ม เครื่องยนต์ และเทคโนโลยีต่างๆ ร่วมกัน จะแตกต่างกันก็เพียงดีไซน์ภายนอกและภายใน ที่ต้องคงความเป็นเอกลักษณ์ของรถแต่ละรุ่นเอาไว้ นั่นจึงทำให้เกิดข้อสงสัยว่า Ford จะใช้แนวทางเดียวกันนี้กับรถกระบะรุ่นแฟลกชิพอย่าง Ranger Raptor ด้วยหรือไม่ ซึ่งก็คือการผลิตอีกหนึ่งเวอร์ชั่นที่เทียบเท่ากับ Raptor ให้กับ Volkswagen Amarok เช่นเดียวกันกับที่ได้ทำใน Ranger รุ่นมาตรฐาน ปัญหานี้ได้ถูกคลายข้อสงสัยลงไป โดยอาลี จามาล ผู้บริหารของ Ford Performance ในระหว่างการให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนในประเทศออสเตรเลีย ว่า Ford ไม่มีแผนในการพัฒนา Amarok Version Raptor ให้กับ Volkswagen แต่อย่างใด ซึ่ง Ford ต้องการปกป้องความเป็น Raptor เอาไว้ให้กับ Ranger เท่านั้น ซึ่งเขาก็ดีใจที่ Ford ได้ตัดสินใจในแนวทางนี้ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่า Volkswagen จะไม่ใส่ใจกับ Amarok เวอร์ชันสมรรถนะสูง เพราะวิศวกรคนหนึ่งของ Ford ได้เปิดเผยว่า Volkswagen ได้พูดคุยกับ Ford มากกว่าหนึ่งครั้ง เพื่อให้บริษัททำการพัฒนา Amarok Version Raptor ขึ้นมา ซึ่งในสัญญาความร่วมมือของทั้งสองบริษัท ระบุว่า Ford จะเป็นผู้จัดหาเทคโนโลยีต่างๆของ Ranger ให้กับ Volkswagen ซึ่งไม่ได้รวมถึงการดัดแปลงรถโดย Ford Performance อย่างไรก็ตาม เชื่อว่า Volkswagen ก็จะพยายามหาแนวทางในการพัฒนา Amarok รุ่นสมรรถนะสูงขึ้นมาเอง เหมือนอย่างที่เคยทำมาแล้วในเจเนอเรชันก่อนที่ได้ร่วมมือกับ Walkinshaw สำนักแต่งรถชื่อดัง ในการพัฒนา Amarok W Series ขึ้นมา อย่างไรก็ตาม ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับ Volkswagen ในอีกมุมหนึ่ง ที่สามารถสร้างความแตกต่างให้หนีไปจาก Ranger Raptor ได้ในแบบที่ตัวเองต้องการ สำหรับการผลิต All New Volkswagen Amarok โฉมใหม่ที่กำลังจะเปิดตัวในปลายปี 2022 นี้ จะมีการผลิตขึ้นที่โรงงานของ Ford ในประเทศแอฟริกาใต้ ที่เพิ่งได้รับการปรับปรุงใหม่เมื่อไม่นานมานี้ พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ